ยี่สิบสี่ปียังติดยาเป็นผู้หญิงด้วย แต่ก็เข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านเขาไม่เจอกับครอบครัวใครไม่มีใครรู้หรอกครับว่าสงสารลูกว่าสงสารแม่บอกเพิ่นดันด้นมาไกลนะเนี่ย
เข้าใจแล้ว
ปัญหายาเสพติดครับน่าสงสารคุณน้าแกนะครับแกดันด้นเดินทางมาไกลก็หวังพึ่งผมที่ให้ผมช่วยเหลือ ผมก็มีความตั้งใจ ผู้หญิงตัวเล็กเมื่อกี้ผมสามารถบำบัดและดูแลควบคุมเขาได้ช่วยเหลือได้แต่หากใจเขา ยังหักกับยาเสพติดไม่ได้ มันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเขาได้ห่วงเขาก็ห่วงแต่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ขอให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วขอให้มีการ บึงการ
จ้ะ
ทำบ้านไหน
บ้านห้วยหินลาด
ห้วยหินลาด
ฮะ
ห้วยหินลาด
หมู่สิบหกจ้ะ
บ้าน
ห้วยหินลาดหมู่สิบหกจ้ะ
ห้วยหินลาดหมู่สิบหกมีปัญหาอย่างก็บอกมา
อันที่แรกก็ว่าอันลูกสาวติดยาเนาะ
ลูกสาวติดยาลูกสาวอายุเท่าไหร่
สี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปียังติดยาเป็นผู้หญิงด้วย
จ้ะไปน้ำข้นขี้ยานะหัวหน้าแม่